อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะ
สวัสดีครับเราจะมารีวิวพวกของเล่นไข่เซอร์ไพรส์นี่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 ตัวนี้เราก็เคยรีวิวแต่มันหายไปแล้วนะครับ นี่ ก็ประมาณ
ไม่มีอะไรเลย
อ้าวอ๋อมันอยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่
เอออ่ามาดูกล่องถัดไปสิ
อุ้ยกระเด็นกระเด็น
สีเหลือง ได้อะไรเฮ้ยเฮ้ย
ได้เลย
มังกรเงิน ไหนมังมังกรทองมายืนเทียบกันหน่อยสิ
มังกรทอง
นี่ นี่อันนี้อันนี้พ่นน้ำ อันนี้พ่นไฟ
แล้วอันนี้
อ่ะมาละ ได้อะไร นี่ อันนี้สัตว์น้ำอะไรนะมันชื่ออะไรนะโมซาโซลัสใช่ไหม
ฮะ
คล้ายๆกันไหม
ใช่
อ่ะต่อไปกล่องใหญ่หน่อยสิ กล่องใหญ่มันมีทั้งหมดสิบสองแบบนะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แล้วก็เก้าสิบสิบสิบสองอันนี้เป็นไม่ใช่อะไรนะครับเป็นวิธีการเล่น ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับไดโลโฟ
ซอรัส
อันนี้ล่ะ ไอ้ดำๆเนี่ย
อินโด มินัสเลยเฮ้ยอินโดแรปเตอร์
ไม่ใช่ อินโดแรปเตอร์อันนี้ล่ะ
แองกิโลซอรัส
แองเกิลซอรัสนี่ตัวนี้จะมีชื่อสายพันธุ์บอกอยู่ด้วยด้านข้างอ่ะ อันนี้ล่ะ โทโรหรือว่าคาโนทอรัสชื่อเต็มๆของเขา มา
ไม่ออก หรือว่าหมดแล้ว
ไม่หมด ไม่ยอมออกมันติดนะครับ นี่มาแล้ว นี่ชื่อ อะไร
ทีเล็ก
ทีเล็กหรือว่าชื่อเต็มว่าอะไร
ไทแรนโนซอรัส
Tyrannosaurus โอเคครับสำหรับวันนี้ลาเพื่อนไปก่อนบ๊ายบาย